สวัสดีค่ะ
ไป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 
เราจะไปไหนกัน
ไปไปรีบรีบรีบ
ไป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 เร็วเร็วรถเลยเร็วรถเลยนะคะ
เลยไปเลย
เร็วเลยเร็วรถเร็วรถค่ะนะคะเราจะไปที่กกอกกันค่ะตอนนี้นะคะ
มีเรื่องด่วนมีเรื่องด่วน
มีเรื่องด่วนมีเรื่องด่วนมีเรื่องด่วน
ด่วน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 
<laughs> โอ้ยตาย ไปไปเลย
ตัวไปวัดบ้านไปวัดพวกก่อนแล้วไป
ไปหลังว่าง อ่า อ่า
ว่ามันพี่โสบ่แม่น
ฮะ
ว่ามันพี่โสบ่แม่น
ตาเอ๋
ไปลง
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทั้ง24ท่านเลยนะคะคุณลุงป้าป้านะคะ สวัสดีค่ะ
นี่เออแม่อยากได้ไม้ไผ่แบบนี้เหรอลูก
อ๋อนะคะ
แบบไรแม่ เฮ็ดอันเครื่องนี่บ่
เออ
แม่นบ่
เออบ่ได้กว้างดอกของแม่น่ะ
นี่ก็จะเป็น
สังกะสีสามแผ่นลูก
คุณยายละเนาะนะคะ
ก็ออกจากห้องน้ำ
ค่ะ
สอดเอานะหันไปใส่เสาอันเดียวก็พอ
อ๋อ
แม่นบ่
แล้วสตีตัวนี้ไปใส่ ก็จะไปหาไม้ไผ่
คุณสุจริตนะคะสวัสดีค่ะ
เราต้องหาใหม่มาขับ
พอดีเดย์มาตากผ้าให้พิชิตเนาะนะคะ
เพิ่นว่าเพิ่นสิให้อันมั่งอันนี้ออก
เออ
มั่งอันนี้ออกเนี่ย
อ่า
แต่ว่าผมว่ามื้ออื่นเพราะว่าเดี๋ยวผมหาพิชิตแห่งก่อน
อ่า
อื่นผมสิมามั่งอันนี้ให้เพิ่น
แล้วมันจะติดที่ผ้าพิชิต
เอาไม่เห็น
อ่ะลบ หนูนะลบ
คัดสายไฟหรอ คัดสายไฟหรอ
หนูนะลบหนูนะลบ คุณพาสวัสดีค่ะ ฮะ เหน่งมาแล้วลุงเหน่งมาแล้วลบลบลบ คนน้อยลบ
ก็จะหล่มเนาะ
มันจะถล่มนะพี่เนาะ ถ้ามันลมแรงนะ บ่เหลือ หนูนะลบหนูนะ
ยันไว้อย่างนี้อ่ะพรุ่งนี้ก็
ครับ
ออก ฝุ่นไหมครับ
มาหนูมานี่อ่ะนั่งกับแม่นี่
ใครอ่ะ
เดี๋ยวค่ำเสานั้น แล้วก็เสาคุณอีก หักแล้วผมบ่
อ่ะแล้วนะคะเฮ็ดยังหนีวะสัน <laughs> พี่โส มาซ่อมแซมเนาะ อันเรือนอันนี้มันจะพังพี่โส
มายันไว้
มายันไว้ <laughs> มาค้ำไว้
พี่หนึ่งบอกว่ามันยันไว้ มันหักบ่ได้เหยไม่มันทู่เหย
มันดอก ไม้ดอกไม้มันดอกนะเนาะนะคะ
เดี๋ยวนะผมไม่ได้บอก
เนี่ย
ผมต้องหาใหม่
อะไรคะ ฮะ เป็นดนตรีพร้อม
แต่พออยู่ตัวมือนี่ ครับ ฟังนี่ก็ฟังนี่
เดี๋ยวขั้นเขา เหลือออก
เรื่องไปเลยบ่
ก็เดี๋ยวแล้วแต่พี่หนึ่งแล้ว
เรื่อง
เห็นยังมาเร็วมาเร็วมานี่มานี่นี่มากดเราบ้านคิดนะ เราบ้านคิดนี่มาเลยมาเลย ไปเลยนู่นนู่นนู่น
อย่างมัน
เดี๋ยวใช่แล้ว
อ๋อได้ครับ บันไดที่ยก
เอายังเอาบันได อ๋อดีนะที่มีบันไดเนาะ
เอาพี่เราไปส่งหรือเปล่า
อันนี้ใส่บันไดอันนี้ผ่านอยู่ไหน มันหักมือไหนนี่พี่ มันลงมือนี่บ่
หลายมือแล้ว
โอ้ลงหลายมือแล้ว อันตรายเนาะ ยิ่งหน้าหนาวด้วยนะคะ FC มันลมเนาะ
ลมแห้งหรอก
ลมมันแห้งอยู่ดิลมตูนผู้แม่
โอ้ยอยากแต่งงานอย่างนี้นะครับ
ราคาไม่เกิน
แมน มาอย่างแห้งหักใส่หลังคาเฮือน กดไปกดไป
ไม่กรอบ
คุณประพีชสวัสดีค่ะ
ก็เลยคิดว่ามือมันจะเหลือละ มือนี้เอาไว้ทำไว้ก่อน
ค่ะนะพรุ่งนี้น่าจะรื้อนะคะ
เอาตัวข้างในก่อนเนาะ
เอาพอได้ตากผ้าพิชิตก่อนเนาะนะคะ
เดี๋ยวพาไปที่แห่งนี้ตรงนี้
นะคะวันนี้เรามา
อ้าว
ไม่ใช่ค่ะคุณป้าอำไพเนาะนะ
อ๋อ
สวัสดีคุณเกสรด้วยค่ะ
บ่ได้ไปน้ำเพิ่นเนาะ
เรามาทำ มาค้ำหลังคาให้พี่เหน่งก่อนนะคะพอดีมันลมเนาะมันหักนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขามาแก้ไข พอแก้ไขวันนี้ไม่ได้มัน
โอ้ ชิดกลับไปกินงานเลี้ยงปีใหม่ที่บ้านเหรอ
ติดเสื้อผ้าพี่ชิด <coughs> มันติดเสื้อผ้าพี่ชิดนะคะมันแก้ไขไม่ได้ตอนนี้นะคะต้องเป็นพรุ่งนี้
พี่เน่งกลับบ้านไหมปีใหม่
ยังบ่แน่ใจเลยสิกลับ มือสักมือ
สักมือหนึ่ง
แต่ว่ากลับอยู่แต่มือนึงก็สิมืออาจจะวันที่31
คุณวิสาสวัสดีค่ะ
อยู่อะ
ครับเดี๋ยว
มันเป็นไม้
นะคะ น่าจะเป็น ทีมงานแก๊งวัยรุ่นหรือเปล่านะคะคุณป้าอำไพนะคะ อ๋อ
หน้าต่าง
จ้า
อ๋อมีหน้าต่างเนาะจะได้มองโล่งๆแล้ว
มองโล่งๆไปเลย
แล้วไป
แล้ว
พูดถึงแค่
ตากผ้า
เครื่อง
สขา
ที่ไหน
ซักผ้าล่ะคะเราตากผ้าไหน
ไว้ซ้ำนี่ก็ได้ นี่
ตากผ้าที่ไหน
นะแค่สขาไว้ซ้ำนี่ก็ได้
ตากผ้าผมใช้เครื่องอบ
อ๋อตายแล้วชิดบ้านนี่
อ๋อ <laughs> พี่ก็ต้องสั่งเอง
นี่
ใหญ่ไม่ชิดก็ได้
เออ
สงสัยสิได้เอ็ดอันมองตาผาพี่ชิดเราว่า
แมนแมนแมน
แม่นเนาะ พี่ชิด
น่าจะทำได้ทำที่ตากผ้าที่เพราะว่าของพี่เหน่งนี่เขาใช้เครื่องอบ
จะลื้อทิ้งแล้ว ลื้อทิ้งชิดไปแล้ว
<laughs> รื้อทิ้งนี่จากพี่ชิดแล้วค่ะตอนนี้ ลมยิ่งแรงเนาะช่วงนี้นะคะลมหน้าหนาว
แต่มีแสลงเหรอ
ฮะ มีจะแสลง
มีแสลง
บ่อยู่ ไม่มันบ่อยู่ กูไปแล้วไหม
เสาก็ผุ
กูด่ามื้อนี้บ่แห้ง
ขนาดเสายังผุเลยลมแรงมากเลยค่ะ
คือบ่หาก็คือนี่
คืนนี้นะคะน่าจะไม่หักเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามารื้อนะคะ
เก็บเอาไว้นี่เด้อ ตะปู
ค่ะนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาเนาะ
ครับ
นะคะ
แม่น เอ้ยเก็บของยัง
ค่ะแล้วพรุ่งนี้ก็ผ้าเก็บผ้าพิชิตด้วย
ของเหรอ
น่าจะแห้งแล้ว
ไป
มานะคะ
ภารกิจค้ำ
อันนี้คือภารกิจค้ำนะคะค้ำลงเรือนเนาะ ค้ำลงเรือลงเก็บของ มา
เอาออกเบิร์ดไหมเนาะพี่
ผมไม่เคยบอกเลย
พรุ่งนี้รื้อหมดเลยนะคะ
เอามาค่าขนมเร็ว
อ๋อไม่เป็นไรพรุ่งนี้ก็ได้มั้ง <laughs> ลื้อปลาชีดโลดเราท่านพี่โสบอกนะคะคุณสุกัญญาขอบคุณค่ะ
เอาเรียนเหรอ
ไปแล้วไปแล้วมุกตาไปแล้ว
สำหรับคลิปนี้นะครับผมดีเดย์ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามา ช่วยพี่หนึ่งรื้อหลังคานะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวกดมาได้